วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ ประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมและสัมมนาทางวิชาการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2566 โดยมีนายอุสรา วิสารทานนท์ ผู้อำนวยการฝ่ายที่ปรึกษาและบริหารโครงการและคณะ จากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล สพร. DGA มาบรรยายในหัวข้อ การพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลและระบบท้องถิ่นดิจิทัล เพื่อยกระดับงานบริการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสู่ท้องถิ่นดิจิทัล ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี